ก็ดีฮะไม่ได้เจอนานนะครับมายไม่อยู่มายไปถ่ายหนัง
เออ อ๋อ
นะฮะ
2 3 3 อาทิตย์ครับ
ไม่ก็เลยปล่อยเขาสองคนไปด้วยกันตลอด
เฮ้ย ผมอยู่ที่ไหนเขาก็ไปของเขาเองใช่หรอ
อ๋อไม่รู้
ไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกัน
อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน
ครับ
ไม่รู้
ก็เป็นกำลังใจให้มายตลอดงานหนักลงงานหนักมากๆครับใช่วันนี้ก็กลับมาเขาหล่ออย่างนั้นพระเจ้านึกว่าเขาลอยมาวันนี้
นี่
หรอ
เขายังไม่แต่งหน้าเขาลอยมาก็
คือตอนที่เขาเดินมาเรารู้สึกไง
รู้สึกโอ้ว้าวเขามาขนาดนี้เนี่ย
วะ
ก็ไปต่างประเทศมา
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนี้ทำไมเนี่ย
เดี๋ยวเขา
เขาเขินนะครับเพราะว่าพระเอกช่อง7กับพระเอก
เอ อ
Exact ไม่เอาช่องวันนะ Exact
ช่องห้าครับ
ไม่
รู้รุ่นใหม่
การที่คุณพูดอย่างนี้นะคะคุณมายมันจะบอกอายุคุณนะคะ
มันก็เกิดทันนี่ เขาเกิดทันนี่ รู้อ่ะ
เกิดทันด้วยอ่ะ
ทันเพราะมอต้นผมดู
เขาต้นเลยเหรอ จ้ะ
อ่ะมีอะไรบ้างเพราะว่าซีรีส์ อยู่เรื่อยๆแฟนๆเขาว่ายังไงบ้างเขาอยากดู พวกเรากลับมาเล่นด้วยกันหรือยังไง
จริง feedback ดีเพราะว่าจริงๆ เสร็จ feedback ดีเพราะว่าจริงๆเรามีชายอยู่แล้ว
ค่ะ
ใช่เริ่มวันที่15พฤศจิกายนถ่ายแรกก็ว่าได้เจอแฟนๆรอบนึงจากบรรยากาศแบบ70 60เนี่ยก็คงมีความสุขมากก็เป็นแฟนที่เจอกัน
เริ่ม
เดี๋ยวเราก็จะมี
วันที่ 15 15นี้เริ่มที่ไหนก่อนคะ
ท่านี้เริ่มที่
ที่นี่ครับ
นี่ครับ
อ๋อที่นี่
มอเนี่ยครับ
อ๋อ
ตอนนี้เลยนะครับ
วันนี้คือไปชนะก่อน
ครับ
ดูพื้นที่นะพี่มาดูพื้นที่
มาดูพื้นที่
เขา location
อ่า
แต่ว่าหลังจากนี้เราจะมี ไปต่างประเทศด้วยนะครับเราจะมีมาเก๊า
ค่ะ
อันนี้คือที่เปิดแล้วนะครับก็มีหลายประเทศ
ใช่
นะฮะก็ไปเจอแฟน หลายที่เลยนะครับ
เอามา
ข้าวเหรอ ไม่รู้อ่ะ
พี่หมายไม่รู้แต่ยูโรเขารู้
รู้
ไม่รู้ไม่รู้อะไรเลยครับ
แต่ไม่ไป กี่ประเทศคะ
ได้เลยบอกได้
พี่หมายบอกแล้วพี่หมาย
บอกได้เลย
อีกหลากหลายประเทศ
บอกได้
ตามไม่ได้
ติดตามผ่านทางแพลตฟอร์มของทาง Be On Cloud ครับ
ไปประเทศแบบกินมอสเลยไหม
ไปหลักไปเยอะสุดที่คอร์ส
แล้วสรุปประมาณกี่ประเทศคะเอาแค่ประมาณ
ยัง สุดไม่ได้ไปไม่ซื้อ พยายามลูกค้าซื้ออยู่แบบแน่ๆไปเซาท์อเมริกาที่เราได้ ไปเอเชียที่หลากหลายตัวหลากหลายประเทศแล้วก็อยู่ที่ไทย15นี้ ตามไปด้วยนะครับ ตามไปด้วยนะ
นี่ที่ตัวเครื่องบินนะ ที่ให้เราก็ plan การทำงานที่แบบข้ามปีเลยดีได้ยังไงนะพี่หมาย
ประมาณนั้นใช่ครับแต่ว่าตัวเตอร์ท้องถิ่นเขาก็ต้องการคิวที่มันชัวร์แล้วก็จัดตาราง แต่ว่าแต่ละคนก็จะมีโปรเจกต์ที่แตกต่างกันพิเศษด้วยแบบผมก็อาจมีหนังที่ตอนนี้เดี๋ยวรอรายละเอียดเพิ่มเติ ที่สุด
ครับ
จัดการยากไหมระหว่างงานที่เราต้องไป work แบบงานที่เราต้องทำอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
งานที่ยังทำอยู่
ด้วยความที่ว่ามันล็อกล่วงหน้าคือเขาจะบอกเนิ่นๆนะครับก็เรื่องคิวไม่น่ามีปัญหาแน่นอน ครับ
อยู่ใครยากสุดคะ
ใช่
เป็นที่มาเนี่ย มาช่วงนี้ต่างประเทศด้วย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ นี่ง่าย คนอื่นน่าจะยากกว่าไม่พูดอะไรหรอ
ไม่เงียบเลยอ่ะ
แปลกเหมือนกันนะเนี่ย
ครับให้พี่พูดไปครับผมเป็นเด็ก
แปลกเหมือนกันนะคะทำไมวันนี้ยูโรเงียบ
เล็กผมก็เลยให้เกียรติพี่พูดครับ
แต่ตอนอยู่สองคนเธอก็พูดเยอะนะคะ
ครับ
ทำไมเวลาอยู่กันเองนี่คือ มันพูดเก่งสุดเลยนะ
ใช่ไงก็ผมให้พี่พูดไงผมพูดมากผมไร้สาระ
หรือเพราะพี่บายยืนตรงกลาง
ไม่เกี่ยวเลยไม่เกี่ยวเลยครับให้พี่พูด
พี่มาสลับสลับที่
ยืนตรงกลางก็มีค่าเท่าเดิมไม่ได้พูดเยอะอะไรขนาดนั้นที่ถามมาเลย
ไม่ใช่โดยปกติไม่ใช่โดยปกติยูโรเป็นคนพูดน้อยมาก
ใช่ครับใช่ครับพี่พูดน้อยมาก
อันนี้ก็ประชดใช่ไหม
อะไร ยืนตรงนี้ถูกแล้วครับ
ยูโรน้องน้องใหม่ในการแฟนมีตเราเตรียมตัวยังไง
ใช่
เตรียมตัวยังไงเหรอครับคือถามว่าเป็นน้องใหม่เนี่ยผมก็มีประสบการณ์ทางด้านการโชว์อยู่แล้วผมไม่ต้องเตรียมตัวยังไงมากขนาดนั้นครับผมใช้ความสามารถและศักยภาพของผมในการใช้ผู้ดีโชว์ออกมา ครับ
และ skill การเต้นเรายังโอเค
เลย ถ้าพูดถึงเรื่อง skill การเต้นเนี่ยผมว่าคนเรามันสามารถพัฒนากันได้
เพแบ็ค
วันก่อนที่คุณเห็น ผมอาจจะไม่ได้มีความสามารถมากแต่เราสามารถฝึกและทำให้เราเก่งได้
วันนี้
ใช่ครับแต่ตอนนี้ยังฝึกไม่เสร็จ
ไม่ได้ซ้อม
ตอนนี้ไม่สำเร็จฮะ
โอเค
ค่อยๆไป ครับ
ครับ
พี่สุดเป็นไงบ้างพี่สุดเป็นไงบ้างตามเขาทันไหมเลยเนี่ยเรา
เอาไม่สวนแล้วครับ
ก็
step นี้
เออ
ใช่อะ
พยายามกระชับอยู่นะฮะเราก็ผ่านคอนเสิร์ตมาหลายครั้งแล้วนะนี่แล้วก็พอมีประสบการณ์แต่ว่าแบบ การ คือทุกครั้งออกคอนเสิร์ตเนี่ยก็อยากจะทำให้มันดีขึ้นเรื่อยๆเราก็อยากจะแบบเฮ้ยเด็กรุ่นเนี้ย เขา ร้องเพลงเป็นยังไง
เด็กรุ่นนี้นะ
เจนนี้
เป็นนี้
เผชิญอารมณ์เหมือนกันนะ
สะดุดขาตัวเองแล้วหนึ่ง
ไม้เราก็รุ่นเดียวกันแหละ ก็อยากทำให้ดีที่สุดครับ
เขามีรุ่นพี่เขามีบอกค่ะ
เออใช่รุ่นพี่เรา
พี่ไมค์เขา
รุ่นพี่ก็มีแนะนำบ้าง
เขาประสบการณ์เยอะสุดแล้วตรงเนี้ย
บาสบอกกล้าว่าเลยไม่กล้าพูดเลยครับว่าเป็นรุ่นพี่แนะนำรู้สึกที่วิสนเขามีของเยอะนะต้องไปดูดีกว่าว่าเขาจะโชว์ของแบบไหนที่แบบแฟนๆเห็นแล้วหลง
ไปดูของที่บ้านพี่ไหม
หลงไหล
แล้วความพร้อมของวันที่15นี่ไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับพี่
ก็จริงๆไปผมว่าสักประมาณ 40% แล้วนะคือผมเพิ่งกลับมาจากต่างประเทศเลยเมื่อวานแล้วมันนี่เลยไม่รู้เยอะแต่ว่าพวก production เนี่ยน่าจะแบบ 80-90% แล้วที่เหลือเรื่องการซ้อม
ครับ อีก 60% นี่คือเหลือพี่มายคนเดียว
ได้
ยังไม่ได้ซ้อมอะไรกันเลยกับเขา
ใกล้แล้วสนุกแน่นอนสนุกแน่นอน
อย่างความพิเศษของใน fan meet นี้คือที่เราเตรียมไว้ให้แฟนๆ
มันจะเห็นอะไรที่ไม่ได้เห็นในเรื่องซึ่งถ้าใครดู
พอ spoil
Shine The Series แล้วชอบซีนในนั้นเนี่ยมันจะเห็น hidden scene คืออะไรก็ตามที่ไม่อยู่ในเรื่องแล้วมันขยาย
เดี๋ยวนะเราจะได้เห็นตอน
จริงเหรอ
ใช่
ซีนที่เราชอบเลยเหรอ
เหรอจริงเหรอ
มันไม่ใช่คอนเสิร์ตอย่างเดียว
ขยาย
เออ
มันจะมีความเป็น
เราสามารถโหวตได้ป่าวว่าเราชอบซีนไหน
เออ เออ
คือมันจากเวอร์ชันที่ uncut แล้วแต่นี่
โอ้โห
เออ
คือเวอร์ชันที่มันเอาให้มันฟูกว่าเดิม
งั้นพี่ขอสองซีนซีนนอกสมุทรกับซีนทะเล
เออเออ
อ้าวนี่ไปอ่านบทมาไหมเนี่ย มีใช่ไหมไม่รู้ได้ไงเนี่ย
เราจะได้เห็นซีนนี้บนเวที
ไม่ได้เห็น
ซีนห้องสมุด
ได้
ก็อาจจะมี
ซีนห้องสมุดไม่มี
ไม่มีหรอ
ได้มันมีซีนหลังห้องสมุด
เออ
ที่มันอยู่ลึกกว่านั้นอยู่ใต้โต๊ะทำงาน
เอา
ใต้โต๊ะหนังสือก็รอชมก็เป็นอะไรที่ hidden อะไรนะ
ซีนหนึ่ง
hidden scene ครับก็
ซีนสี่
รอชมวันที่15ที่อยู่ในมอครับ แล้วทำไมต้องสลับมาสลับไปสลับมาเนี่ยเล่นตาอะไรกันเนี่ยเขาดนตรีป่ะ
สลับแก้เขินสลับแก้เขิน
ครับ
อ่ะงั้นให้ฝากแฟนๆ
ครับ
ฝากเลยครับ
หน่อยค่ะ
พี่นาย
เอาเลยครับ
พี่ไม้
พี่ใหม่พี่ใหม่
พี่ไม้เขาเจ็บคอ
เจ็บคอ
โอ้โหเจ็บคอ
ก็ขอฝากนะครับคอนเสิร์ตชายโชว์นะครับวันที่ 15 ที่จะถึงนี้นะครับบัตรขายหมดแล้วเนาะนะครับก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับพวกเราก็ทำ ตั้งใจทำผลงานชิ้นนี้โชว์นี้ออกให้ออกมาให้ดีที่สุดนะครับก็ฝากด้วยนะครับ
ไปดูว่าห้องสมุดจะเป็นยังไงแล้วก็ทะเลเนี่ยเวอร์ชันนี้จะเป็นเวอร์ชันข้างขึ้นข้างแรม ไปดูกันถ้าใครเคยดูชายจะเข้าใจ
แล้วถ้าใครไม่เคยดูชายอ่ะ
ก็ต้องไปดูก่อนใช่ไงไม่มีไง
ยังมีเวลายังมีเวลา
ดูย้อนหลังได้ใช่ครับสนุกมาก
สามารถไปดูชาย The Series ย้อนหลังได้นะครับทาง
ย้อนหลัง
WeTV ครับผม
ครับ
แต่มีนี่มี live streaming ไหม
มี live streaming ด้วย
อ๋อแบบว่าซื้อ
ใครที่พลาดบัตรโซเอาซื้อ live streaming ได้
ใช่หรือว่าต่างชาติใครที่อยู่ต่างประเทศไม่สะดวกมาจริงๆก็ดูย้อนดู live streaming ได้ โอเคขอบคุณ
โอเคขอบคุณ
ขอบคุณคร
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ับ